มารีวิว mod รวมมิตรนะครับ
แม่หากันเถอะ
ประมาณนี้นะครับ เขามี mod หลายอย่างเลยนะครับ ก็รวมมิตรอย่างแรกเลยนะครับหลายอย่างเลยนะครับ มาดูกันเถอะนะครับโอเคนะครับ มารีวิวกันเถอะนะครับ mod แรกนั่นก็คือ mod Magic Craft นั่นเอง มีมากกว่านะครับ 10 20 30 40 นะครับ มี mod อาหารของกินนะครับ ดูสิ อร่อยไหม กินแล้วน้ำลายไหลโอโอริโอก็มี น้ำตาลแท่งด้วย โอ้ มีนมด้วย Magic Apple Juice นะ เป็น magic ที่วิเศษสุดๆ ว้าว นี่คือ mod ของผมนะครับ
โอ้ยเดี๋ยวเราไปเอากางเกงมาใส่บ้างละ
เป็น mod
เอามาเปล่า
เฟอร์นิเจอร์จ้ะ
โอ้โหหล่อๆเท่ๆกันหมดเลย โอ้
mod ลูกแก้วนะครับ
แต่คล้ายๆอย่างนี้ แต่ว่าของย่าเป็น
หล่อๆแบบ
ดูสินะครับ
ผ้ายืด
มี jetpack ด้วย ว้าว นี่ก็คือ snowball เอ๊ะ
นี่ก็ใส่ตะบัก
ทำไม snowball ถึงเป็นเจ้านี่ได้เนี่ย
เป็นแอปเปิ้ลนะน้องแอปเปิ้ล
แอปเปิ้ลเนี่ยต้องแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม
มัน fantastic มากเลยรู้ไหมฮะ
ใช่ปะ
ดูสิแตกเป็นเจ้านี่
แอปเปิ้ลมะละ
กล้วยส้ม
ด้วย
แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม
เออจะทำให้ป๊าป๊าดูอ่ะ
ได้ค่ะป๊าป๊ามาแล้ว ป๊าป๊า
เอาป๊าป๊าดูอะไรแน่เอาทำให้ป๊าป๊าดูดิ อะไรแอปเปิ้ล
แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม
Fantastic
ป๊าก้อง ป๊าก้องดูแล้ว อ่ะอะไรแอปเปิ้ลอะไรทำแล้ว
แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม
เนี่ย
ไม่มี
สับปะรด
อย่าสับปะรด
ทำให้ป๊าป๊าดูป๊าป๊ายังไม่เห็น
ก็ไม่ทำนะ
ผมยังมีแตงโมด้วยผมยังมีแตงโมด้วย
ป๊าป๊ายังไม่เห็น
เดี๋ยวก็จะสูญ
ป๊าป๊ายังไม่เห็นเลย
ก็กลับมาแล้วนะครับ
แอปเปิ้ลอะไรนะ
ก็พูดกันอยู่นั่นแหละนะครับ มีชุดเกราะด้วยดูสิ มีปืนด้วย นี่คือ mod ปืนของผมนะครับเดี๋ยว
สาลี่ไปไหนสาลี่อ่ะ
พรุ่งนี้จะมารีวิว mod นะครับแล้วก็จะมาบอกว่า
แล้วก็
mod มาจากไหนนะครับพรุ่งนี้แน่ๆครับสัญญาครับ
ใส่เสื้อลายดอกนะ
ก็ผมไม่ได้โหลด mod จาก mod นะครับ อะไรอะไฟ cabinet ไฟหรือเปล่า ที่เก็บไฟนะครับ ก็ปิ๊กก็เป็น NPC นะครับ
แบตหมดแล้วลูก หรือปิดแล้วของป้า
ผิดแล้วผิดแล้ว โอเคครับ ก็ จบไปแล้วนะครับ การรีวิวนะครับ ขั้นหนึ่งนะครับ พรุ่งนี้จะมารีวิวกันต่อ เรื่องคุณสมบัติ ไม่ใช่สิ มดมาจากไหนครับ แต่เป็นคลิปสั้นนะครับ ได้ละ